สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับวิดีโอนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับเข้ามาถามบอกว่า เมนูบล็อกนะครับใน เฟสบุ๊ค เนี่ยมันหายไปไหนนะครับ วิดีโอนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการนะครับ บล็อกนะครับหรือว่าหาปุ่มบล็อกนะครับใน เฟสบุ๊ค นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆนะครับเข้า คอมเมนต์ถามเข้ามานะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราไปที่ เฟสบุ๊ค นะครับ แตะไปที่ เฟสบุ๊ค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีดปกติของเรานั่นแหละนะครับ ทีนี้ให้เรากดไปที่เมนูนะครับ ที่อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูป โปรไฟล์แล้วก็เป็นรูปสามขีดเล็กๆนะครับ แตะไปเลย เสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แตะไปเลย เสร็จแล้วแตะการตั้งค่าอีกทีหนึ่งครับตรงนี้นะครับ แตะไปเลย จากนั้นให้เรามาแตะการตั้งค่าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะเห็นครับการบล็อกเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นปุ่มบล็อกนะครับ ที่เพื่อนๆคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็แตะเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมีรายชื่อนะครับของ คนที่เราทำการบล็อกไว้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดใครอยากจะเลิกบล็อกนะครับ ก็กดตรงที่คำว่าเลิกบล็อกตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากจะบล็อกนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็มากดตรงนี้ เพิ่มคนที่ต้องการบล็อกนะครับนี่แตะเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ คนที่เราต้องการบล็อกนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดที่คำว่าบล็อกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการบล็อกหรือว่าหาปุ่มบล็อกใน เฟสบุ๊ค นั่นเองนะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับว่าหาปุ่มบล็อกไม่เจอนะครับ ก็ทำตามวิธีที่ผมแนะนำในคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ